นำหน้าไทย เวียดนามทำ EV เองได้แล้ว สวยด้วย ก่อนฟังข่าวนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ ประเด็นการสร้างรถยนต์ประจำชาตินั้น ชาวไทยถกเถียงมาเป็นระยะเวลา 30 กว่าปีแล้วว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่มีแบรนด์รถยนต์ประจำชาติกับเขาบ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เหมือนพิสูจน์ตัวเองแล้วว่า ถ้าประเทศที่ยังไม่ได้เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีตัวจริง การสร้างแบรนด์รถยนต์ประจำชาติ ถือว่าเป็นงานช้างเหมือนกันนะครับ ยิ่งถ้าอยู่ในยุคเครื่องยนต์สันดาปยังรุ่งเรืองอยู่ ก็ยิ่งยากที่จะสร้างแบรนด์รถแบรนด์ใดขึ้นมา แต่สำหรับในวันนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เมื่อวินกรุ๊ปได้ลงทุนสร้างแบรนด์รถยนต์ vinfast สำหรับตลาดเวียดนาม ที่เอาโมเดลรถ BMW รุ่นเก่ามาทำ2รุ่น และนำรถมาจาก General Motors มาอีก 1 คัน โดยรวมมียอดขายในช่วงไตรมาสแรกของปี 2020 มากถึง 5,124 คัน อยู่อันดับ 5 ของประเทศเวียดนาม นำหน้าแบรนด์ดังทั้ง Mitsubishi Mazda และ Ford ยอดขายนี้ก็ถือว่า ได้เหมือนกันครับ และล่าสุด vinfast ก็ได้เผยภาพรถทดสอบ vinfast EV ในคราบของ SUV ที่น่าจะทำตลาดในระดับพรีเมียมเช่นเคย แต่ทางต้นสังกัดไม่ได้ระบุว่า vinfast EV คันนี้จะนำรถยนต์รุ่นดังของแบรนด์ใดมาพัฒนา แต่ที่แน่ๆรถคันนี้จะใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่มาจาก LG Chem บริษัทพัฒนาและผลิตแบตเตอรี่ชั้นนำของเกาหลีใต้ นอกจากนี้ vinfast ยังได้หมายมั่นปั้นมือเปิดตัว EV SUV คันนี้ ไปที่งาน Los Angeles Auto Show 2020 เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ และมีการเริ่มโปรแกรมการทดสอบในเดือนมกราคม 2021 พร้อมขึ้นสายการผลิตที่เวียดนามเดือนกรกฎาคม 2021 สำหรับสเปคนั้นก็ถือว่าว้าวเลยสำหรับ vinfast EV เพราะมันมีระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งมากถึง 500 กิโลเมตร ให้กำลังสูงสุด 406 แรงม้า มีระบบขับเคลื่อน4ล้อ e All-Wheel Drive ตัวรถเป็นขนาด C segment ดูๆแล้วน่าจับตามองไม่น้อยเลยนะครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ